แบบนิเทศติดตามผลการดำเนินงานตามแนวการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติของจังหวัดสงขลา ตอนที่ 2 การดำเนินงานตามแนวทางการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติจังหวัดสงขลา ประเด็นการนิเทศติดตาม 1. การกำหนดนโยบายวิสัยทัศน์ ปรัชญา และพันธกิจ สอดคล้องกับเป้าหมายวัตถุประสงค์ของการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษา วิทยาลัยการอาชีพสมเด็จเจ้าพะโคมีการกำหนดนโยบาย วิสัยทัศน์ ปรัชญา พันธกิจ และอัตลักษณ์ที่สอดคล้องกับเป้าหมาย และวัตถุประสงค์ของการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษา 2. กำหนดให้มีแผนงาน โครงการ กิจกรรม ด้านการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษา วิทยาลัยการอาชีพสมเด็จเจ้าพะโคมีการกำหนดแผนงาน โครงการ กิจกรรม ตามแผนการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ 2565 ซึ่งเริ่มต้นจากภาคเรียนที่ 2/2564 และไปสิ้นสุดในภาคเรียนที่ 1/2565 ซึ่งในการดำเนินงานตามแผนการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ 2565 ในภาคเรียนที่ 2/2564 จะมีปัญหาและอุปสรรคการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์โอมิครอน 3. จัดทำปฏิทิน โครงการ กิจกรรม ด้านการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษา วิทยาลัยการอาชีพสมเด็จเจ้าพะโคมีการจัดทำปฏิทินโครงการ กิจกรรม ตามที่แต่ละฝ่ายของงานที่ได้รับผิดชอบได้จัดทำขึ้น และผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการพิจารณาแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2565 ซึ่งปฏิทินการดำเนินโครงการกิจกรรมจะระบุรายละเอียดของโครงการในแต่ละโครงการไว้อย่างชัดเจน 4. การวางแผนและการบริหารจัดการงบประมาณของสถานศึกษาเกี่ยวกับการดำเนินงานด้านการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษา วิทยาลัยได้ดำเนินโครงการหรือกิจกรรมที่ผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการพิจารณาแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2565 ซึ่งได้รับการสนับสนุนจัดสรรงบประมาณประจำปีงบประมาณ 2565 สำหรับนำไปดำเนินกิจกรรมตามโครงการหรือร่วมกิจกรรมกับองค์กรหรือหน่วยงานภายนอก 5. การแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน การสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษา วิทยาลัยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการตามโครงการและกิจกรรมต่างๆ ทั้งในด้านภาพรวมของวิทยาลัย และการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการตามโครงการหรือกิจกรรมต่างๆ ที่วิทยาลัยได้มอบหมายให้กับคณะกรรมการดำเนินงานในแต่ละชุด ซึ่งจะดำเนินงานในภาคเรียนที่ 2/2564 6. การศึกษาวิเคราะห์การดำเนินการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษา วิทยาลัยมีการศึกษาวิเคราะห์ถึงรูปแบบของโครงการ กิจกรรมที่สนับสนุน หรือสอดคล้องกับการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษา เพื่อนำมาใช้เป็นกิจกรรมโครงการในการดำเนินการซึ่งประกอบไปด้วย โครงการปลุกจิตสำนึกรักทรัพยากรป่าไม้ประจำปีงบประมาณ 2565 โครงการกิจกรรมชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และวันสำคัญ โครงการแข่งขันกีฬาสีภายในวิทยาลัย โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน โครงการจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ โครงการปฐมนิเทศ อบรมคุณธรรมและพัฒนาจิตนักเรียนนักศึกษาใหม่ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี 2565 โครงการปัจฉิมนิเทศนักเรียนนักศึกษา โครงการจิตอาสาอาชีวศึกษาพัฒนาชุมชน โครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน โครงการแข่งขันทักษะสาขาเทคโนโลยีงานเชื่อมโลหะ โครงการอบรมภูมิปัญญาแก่นักเรียนนักศึกษาแผนกวิชาการบัญชี 7. การดำเนินงานตามแผนงาน โครงการ กิจกรรม ด้านการส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษา ในการดำเนินงานภาคเรียนที่ 2/2564 จะมีปัญหาและอุปสรรคของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้การดำเนินโครงการหรือกิจกรรมต่างๆ ไม่เป็นไปตามแผนงานที่กำหนดไว้ ซึ่งบางโครงการจะต้องมีการละทิ้งการดำเนินการ แต่หลายโครงการที่ได้วิทยาลัยได้ดำเนินโครงการไปแล้ว และมีอีกหลายโครงการที่วิทยาลัยสามารถดำเนินการได้แล้วเสร็จภายในระยะเวลาที่กำหนด 8. การประสานสัมพันธ์ร่วมกับองค์กรเครือข่ายบ้าน องค์กรทางศาสนา ชุมชน ให้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมเพื่อสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษา วิทยาลัยมีการประสานความสัมพันธ์ร่วมกับองค์กรเครือข่าย บ้าน องค์กรทางศาสนา ชุมชน ให้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้าง และส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน่วยงานจากภายนอก องค์การบริหารส่วนตำบลชุมพล วัดพะโคะ หรือสำนักสงฆ์ต้นเลียบ วัดดีหลวง และหน่วยงานอื่นๆภายนอก 9. การบูรณาการในหลักสูตร หรือแผนการจัดการเรียนรู้ ด้านการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษา วิทยาลัยกำหนดให้ครูผู้สอนทุกคนได้จัดทำแผนการเรียนรู้ มุ่งเน้นสมรรถนะบูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในทุกรายวิชา และในกิจกรรมการเรียนการสอน ให้สอดแทรกกิจกรรมการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล รวมไปถึงกิจกรรมเพื่อสร้างความตระหนัก และมีส่วนร่วมในการป้องกันการทุจริตสำหรับนักเรียนนักศึกษา 10. การจัดหา ผลิต พัฒนาสื่อการเรียนรู้ เพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษา วิทยาลัยมีการให้ครูผู้สอนจัดทำสื่อเพื่อใช้ในการเรียนการสอนในช่วงการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในการจัดการเรียนการสอนตลอดจนใช้สื่อโซเชียล YouTube มาเป็นช่องทางในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ในภาคเรียนที่ 2/2564 11. การใช้แหล่งการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น การจัดทำฐานทรัพยากรท้องถิ่นที่สนับสนุนการดำเนินการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษา วิทยาลัยมีการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาให้ความรู้กับนักเรียนนักศึกษา ในการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษา 12. การวัดและประเมินผล ประเมินผู้เรียนด้านการเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษา วิทยาลัยได้ใช้การวัดและประเมินผลในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนใน2รูปแบบ คือการวัดคุณธรรมจริยธรรมในรายวิชาที่มีการแปรผลด้วยคะแนนและการวัดประเมินผลในกลุ่มกิจกรรมเสริมหลักสูตร เป็นการวัดที่ไม่ใช้คะแนนเป็นเกณฑ์ แต่จะใช้การวัดผ่านหรือไม่ผ่าน 13. การดำเนินงานการนิเทศภายในสถานศึกษา ด้านการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษา วิทยาลัยมีการนิเทศภายในสถานศึกษา ด้านการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษา เพื่อให้การดำเนินการตามโครงการหรือกิจกรรมเป็นไปตามปฏิทินในการดำเนินการจัดกิจกรรม 14. การกำกับติดตามผลการดำเนินงานตามนโยบายและแผนปฏิบัติการด้านการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษา วิทยาลัยมีการกำกับติดตามการดำเนินงานตามนโยบาย ตามแผนปฏิบัติการประจำปีในกิจกรรมหรือโครงการที่สอดคล้องและสนับสนุนการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษา มีการจัดประชุมและจัดทำรายงานผลการประชุม มีการนิเทศติดตามผลการดำเนินงาน 15. นำผลการติดตามมาพัฒนาโครงการกิจกรรมขับเคลื่อนงานด้านการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษาเพื่อการพัฒนาต่อไป วิทยาลัยให้ผู้รับผิดชอบในแต่ละกิจกรรมหรือโครงการนำข้อเสนอแนะตลอดจนคำแนะนำและการนิเทศติดตามมาใช้ในการพัฒนากิจกรรมโครงการที่สอดคล้องและสนับสนุนการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษา โดยมีการประชุมและมีการจัดทำรายงานการประชุม มีการนิเทศติดตามผลการดำเนินงาน และมีการนิเทศติดตามผลการดำเนินโครงการ 16. การสรุปและรายงานผลโครงการกิจกรรมด้านการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษาเพื่อการพัฒนาต่อไป ในการดำเนินงานโครงการกิจกรรม วิทยาลัยได้ให้คณะกรรมการที่รับผิดชอบดำเนินการรายงานผลการดำเนินโครงการหรือรายงานผลการดำเนินกิจกรรม ภายหลังจากการได้ดำเนินโครงการหรือกิจกรรมนั้นเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยให้รายงานผลการดำเนินโครงการหรือกิจกรรมต่างๆ 17. การส่งเสริมสนับสนุนพัฒนานักเรียนให้เป็นแบบอย่างด้านการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษา เพื่อการพัฒนาต่อไป วิทยาลัยมีการส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาให้นักเรียนเป็นแบบอย่างด้านการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษา มีการจัดการเรียนการสอนที่ควบคู่ไปกับการทำกิจกรรมจิตอาสา 18. การส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาครูหรือบุคลากรในสถานศึกษาให้เป็นแบบอย่างด้านการสร้าง และส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษา เพื่อการพัฒนาต่อไป วิทยาลัยมีการส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาให้ครูผู้สอนเป็นแบบอย่างด้านการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษาโดยมีการจัดการเรียนการสอนที่ควบคู่ไปกับการทำกิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมพัฒนาตนเอง พัฒนาวิชาชีพ เป็นผู้นำนักเรียนนักศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรมทั้งภายในและภายนอกวิทยาลัย 19. สถานศึกษา ผู้บริหาร ครู บุคลากร ผู้เรียนในสถานศึกษาได้รับรางวัลด้านการสร้าง และส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษา จากหน่วยงานหรือองค์กรภายนอกสถานศึกษา ในปีงบประมาณ 2565 วิทยาลัยได้สนับสนุนให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลต่างๆ มากมายดังต่อไปนี้ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในการตอบปัญหาประวัติศาสตร์ชาติไทย มาตรฐานเหรียญเงิน ระดับอาชีวศึกษาจังหวัดสงขลา รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันทักษะวิชาชีพ สาขาวิชาช่างเชื่อมโลหะ มาตรฐานเหรียญทอง ระดับอาชีวศึกษาจังหวัดสงขลา รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 ในการแข่งขันทักษะวิชาชีพ สาขาวิชาช่างเชื่อมโลหะ มาตรฐานเหรียญเงิน ระดับอาชีวศึกษาภาคใต้ที่จังหวัดตรัง รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 ในโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ในรูปแบบแปลงสาธิต มาตรฐานเหรียญทองระดับภาค ภาคใต้ 20. การจัดกิจกรรมเพื่อเผยแพร่ ประกวด และแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ สื่อนวัตกรรม ผลงาน ยกย่องเชิดชูเกียรตินักเรียนที่แสดงถึงความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษา ในการดำเนินการตามโครงการและกิจกรรมด้านการส่งเสริมและสร้างความเป็นผู้นำและพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษา วิทยาลัยมีการเผยแพร่ผลงานนวัตกรรมยกย่องเชิดชูเกียรติ นักเรียนนักศึกษา ผ่านช่องทางในการเผยแพร่จำนวนมากกว่า 3 ช่องทาง เช่นช่องทาง Facebook ของงานประชาสัมพันธ์วิทยาลัยการอาชีพสมเด็จเจ้าพะโค ผ่านเว็บไซต์ของวิทยาลัยการอาชีพสมเด็จเจ้าพะโค และไลน์กลุ่มของวิทยาลัย จากผลการดำเนินงานของวิทยาลัยการอาชีพสมเด็จเจ้าพะโค มีการส่งเสริมสนับสนุนการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่เน้นผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการเป็นพลเมืองที่ดีตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษา อีกทั้งวิทยาลัยยังมีความตระหนักในการส่งเสริม ด้านคุณธรรมจริยธรรม ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และยังส่งเสริมสนับสนุนให้เข้าร่วมโครงการทำความดีด้วยหัวใจ มีการปลูกฝังจิตสำนึกรักทรัพยากรป่าไม้ และการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช และให้ผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข ดังปรัชญาของวิทยาลัยที่ว่า เปี่ยมล้นคุณธรรม เลิศล้ำวิชาการ สร้างสรรค์สังคม อุดมพลานามัย